อ่าครับผมครับสวัสดีครับผม kunman เกม Channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่เกม Omega Crafter ใน part ที่สองนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาต่อเกมนี้กันต่อเลยดีกว่าครับผมวันนี้นะฮะเราจะมีภารกิจนะครับผมไปล่าบอสกันดีกว่าครับผมนี่รู้สึกว่าจุดที่บอสเกิดนะฮะมันจะอยู่ตรงนี้ฮะซึ่งเราจะต้องเอาอัญมณีอันนี้นะครับผมสองอันนะครับผมไปอัญเชิญบอสนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปหาเพิ่มอีกหนึ่งอันโอเคป่ะลุยกันเลยดีกว่าครับผมกระจรสักตามมานี่ครับผมวิ่งมาแล้วครับผมตอกแตกตอกแตกเฮ้ยเดี๋ยวผมจะต้องไปหาอัญมณีเพิ่มอีกหนึ่งอันฮะซึ่งเราจะต้องไปที่เออเดี๋ยวก่อนนะมันจะมี tower นะครับผมไออัญมณีสีเขียวเนี่ยมันจะเกิดที่ tower นะฮะอ่ะมาเดินทางหา tower กันดีกว่าเดี๋ยววันนี้หมูป่าเอ้ยต้องเจอท่านี้อาชวแพบโชว์เรียบร้อยครับผมแตกเฮ้ยอันนี้หีบเราเปิดแล้วนี่ว่าแล้วก็แถวนี้มีหรือเปล่าเฮ้ยฝั่งนู้นก็มีนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่าไหนดูซิอันนี้เราเปิดแล้วหรือยังเฮ้ยมีหมาป่าสีขาวอยู่ครับผมแปลว่ายังไม่ได้เปิดนะฮะเอ้ยสวัสดีนี่ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นเอ้ยซากอะไรทำโบราณฮะเจอเข้าไปครับผมทีเดียวมีแตกดาบเราเป็นดาบหินอย่างแน่นนะฮะเฮ้ยโอเคเฮ้ยมีอีกตัวเหรอนี่แน่เรียบร้อยฮะนี่แล้วก็ไหนดูซิมีหรือเปล่าไม่มีครับผมเนี่ยเราต้องการเม็ดเขียวๆแบบนี้นะครับผมอีกหนึ่งเม็ดนะอ่าต้องไปหาตาม tower นะอ้าวสวัสดีมีใครอยู่หรือเปล่าเฮ้ยตรงนี้เหมือนกับเคยมาแล้วเปล่าวะอืมเดี๋ยวดูซิน่าจะยังไม่เคยมาครับผมอ่ะหรือเปล่าอ่ะต้องลองขึ้นไปดูจึ๊บจึ๊บเฮ้ยเฮ้ยมาเต็มเลยฮะยังไม่เคยมาออม stamina ไว้ออม stamina ไว้ใจเย็นแล้วก็ระเบิดพลังทีเดียวอย่างนี้อะจึ๊บอะจึ๊บโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเกือบแตกนี่แน่เป็นไงล่ะอะโชอะเทนี่ครับผมมัสลูมแดงเหรอมัสลูมแดงครับผมเราต้องรีบขึ้นไปนะครับผมไม่งั้นไอ้พวกสัตว์ประหลาดมันจะเกิดมาเรื่อยๆนะอันนี้ไงมีผลึกตรงนี้ครับผมเฮ้ยมีหมาป่าเฝ้าอยู่นี่แน่สับซะอ่าตรงนี้มีหีบอยู่เก็บเลยฮะปั๊บปั๊บปั๊บนี่ไงครับผมได้ผลึกสีเขียวมาอีกหนึ่งอันโอเคครับผมเก็บมาเลยไปครับผมเดี๋ยวเราไปหาบอสกันดีกว่าเดี๋ยวดูซิปุ๊บอ่านี่ตรงไปตรงนี้นะครับผมจุดแดงๆอ่านี่เลยไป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 ไม่แน่ใจนะครับผมว่ามันจะสู้ได้หรือเปล่านะแต่ว่ามันก็ต้องสู้นะครับผมรู้ว่าเราจะยอมแพ้ <laughs> เอาผลึกอันนี้นะครับผมเอาไว้ที่เลขศูนย์กันละกันนะครับผมอันนี้ก็เก็บมานี่ครับผมเก็บเข้าตัวให้หมดครับผมแล้วก็อาหารนี่ก็เอาไว้นะครับผมเผื่อว่าเราจะได้เอาไว้กินนะฮะอ่าลุยเลยลุยเลยเฮ้ยตัวอะไรเห็ดมะลูมมาสลูมนี่ตายซะอ่ะเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปหาบอสก่อนอ่านี่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ไอ้หมาป่าหมาป่าหมาป่าล่ะครับมาชวบแล้วก็เก็บตรงนี้ด้วยจึ๊บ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 นี่ไงนะครับผมแท่นบูชาบอสมาแล้วชวบอ่าก่อนอื่นจะดูซิว่ามีอะไรอยู่แถวนี้หรือเปล่าครับผมต้องกำจัดให้หมดนะครับผมไม่งั้นแล้วก็ <laughs> มันจะหลอยเรานะฮะในระหว่างที่เราสู้กับบอสนะฮะเฮ้ยมีหมาป่าอยู่เก็บหมาป่าก่อนมามาสิจ้าอามาสิจ้าเรียบร้อย เอามาสิจ้ามีแตกครับผมโอ้โหมีเยอะเลยด้วยอะโชเชะ อ๋อในเวลากลางคืนครับผมพวกสัตว์ร้ายมันจะเยอะเว้ยเออลืมไป ไหนดูตรงนี้สิ มีอะไร drop อยู่เก็บให้หมดเอ้ยเป็นพวกเศษไม้ต่างๆนะฮะมีหมาป่าหรือเปล่าโอเคครับผมทีนี้นะครับผมเราก็กดเลขศูนย์นะครับผมแล้วก็เอาผลึกแมงปีกแข็งอันนี้นะครับผมเอามาใส่ในหม้อแบบนี้ชวบแล้วก็เอ้ยบอสปรากฏตัวแล้วโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ เอ้ยอะชุบแป๊บกิ้งหลบได้นะครับผมโดยการกด control เดี๋ยวขอดูเชิงก่อนฮัทจะแป๊บแป๊บแป๊บกิ้งหลบได้ครับผมไม่โดนไม่โดนเฮ้ยไม่เท่าไหร่นี่หว่าฮัทจะแป๊บแป๊บแป๊บเอ้ยอ้อมไปด้านหลังมาดิครับผมแบบนี้เสร็จเสร็จครับผม อ่ะเสร็จแบบรัวๆบอกว่าเลย อ่ะเสร็จแบบรัวๆเอ้ยเดี๋ยวก่อนผมว่าเราออม stamina ไว้ดีกว่า เออแล้วก็ จ้วงยับแบบนี้ฮะแล้วก็ จ้วงยับแบบนี้ฮะโอ้โหสบายสบายเออวิ่งเข้าด้านหลังมันแบบนี้แหละครับเอออย่าหาว่าพี่โกงครับผมแต่ว่ามันคือจุดช่องโหว่ของแกต่างหากล่ะนี่อ่ะเอาไปด้านหลังแบบนี้อะโชเชะเฮ้ยเฮ้ยหมาป่าหมาป่าขาวมาแจมเหรอ ชอบแจมอะจุ๊บจุ๊บกิ้งหลบก่อนกิ้งหลบก่อนนี่เป็นไงล่ะฉันเชิงเรามัน ไร้กาจยิ่งนักเฮ้ยจุ๊บจุ๊บกิ้งหลบกิ้งหลบอ่ะเฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บนี่อ่ะเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ก็ไม่เท่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดเหลือเจ็ดแล้วฮะแดกหมูกันดีกว่าไหมเออชวบกินหมูก่อนจุ๊บจุ๊บนี่ฮะเป็นการเพิ่มเลือดนะฮะ อ่าไอพวกอาหารพวกนี้นะครับผมเราไม่สามารถที่จะกินได้ตลอดเวลานะครับผมสังเกตนะฮะเออมันจะมีเวลา regen นะครับผมเก้านาทีนะครับผมกว่าจะกินได้อีกชิ้นหนึ่งให้ตายเถอะเฮ้ยทำไมจังโหดร้ายทารุณเอ้ากระจรศักดิ์ผมไปไหนแล้วเนี่ยจะตายห่าละโอ้เอ้ย เอ้ยอย่าเพิ่งตายนะกระจรศักดิ์เอ้ยอะแชวบหลบก่อนแล้วก็ ตึกนี่เป็นไงล่ะเฮ้ยกิ้งหลบโอ้โหเป็นไงล่ะเฮ้ยมาเด้มาเด้ เฮ้ยกิ้งหลบอะจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้ยโดนโดน นี่เนี่ย อะคนละทีสองทีเฮ้ยไปอยู่ด้านหลังมันครับผมด้านหลังมันเออด้านหลังมันเนี่ยแหละจุดอ่อน กิ้งหลบกิ้งหลบจุ๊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 บอ่าเอาละเฮ้ยหมาป่าอย่าเผือกเด็กคนเขาสู้กันอยู่เออนี่นะอ่ะเก็บเนื้อมาก่อนเก็บเนื้อมาก่อน อะไรครับอะไรครับ อ๋อตายแล้วครับผมโอ้โห ให้ตายเถอะ เฮ้ยกระจรศักดิ์เป็นคนจัดการเหรอวะเนี่ย เยี่ยมจริงเลยเอ้ยแล้วก็มีหม้อใหม่แล้วก็ผมเกิดขึ้นมาแปลว่าเราต้องไปหาปีกแมงทับมาใส่ใช่ไหมเนี่ย สิ่งที่เราได้มานะครับผมนั่นก็คืออ่าเป็นผลึกคริสตัลนะฮะโอ้นี่ไง เฮ้ยอันนี้เราสามารถที่จะไปทำเป็นเตาหลอมได้นี่หว่าเออเจ๋งเจ๋งเจ๋งเฮ้ยว่าแล้วก็ไปทำเตาหลอมที่บ้านดีกว่าเอ้ยตรงนั้นบ้านเราใช่ไหมที่มีแสงเนี่ยเดี๋ยวผมเข้าดูนะฮะปุ๊บอ๋อบ้านเราครับผมนู่นไงเห็นแสงแวบๆอยู่ไปครับผมกลับบ้านกันดีกว่าเฮ้ยบนนี้หมาป่าเฮ้ยชุบแวบแป๊บนี่แตกไหมแตกสิโหวันนี้ได้เนื้อมาเยอะเลยครับบอกเลยวันนี้สิบเจ็ดชิ้นอ่าโหยเวลากลางคืนนี่แบบหมาป่าไม่อย่างเยอะเลยวันในป่าเนี่ยหมาป่าหมาป่าหมาป่าเฮ้ยจุ๊บแป๊บแป๊บโจ๊ะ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 เรียบร้อยแตกครับผม นี่แน่นี่แน่ อ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บไหนดูซิว่าเราสามารถที่จะอัปเกรดอะไรได้เพิ่มเติมหรือเปล่าครับผมอ๋อเรามีอยู่สอง point ผมว่าจะอัพเกี่ยวกับ stamina แบบแรงๆเลยครับผมอ่าการใช้ stamina นะครับผมเอาอันนี้ละกันครับผมนี่โอเคจะได้แบบอึดๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะ มาข้ามแม่น้ำกันดีกว่าว่ายน้ำจำแจมจำแจมบ้านเรานี่ทำไมมันโล่งโจ้งแบบนี้วะเนี่ยต้นมงต้นไม้เนี่ยโอ้โหโดนเก็บเลียดหมดเลย <laughs> ตายเถอะเฮ้ยโชโชเชเรียบร้อยครับผมอะไรครับอะไรครับอะไรครับ นี่ฮะบอกเลยว่าตัวแน่นๆฮะมาถึงบ้านก็ทำการนอนหลับพักผ่อนกันดีไหมเฮ้ยมีหมามาบุกเหรอโอเคนอนหลับกันดีกว่าชิแวบอ่าราตรีสวัสดิ์พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะแจ๊ เรียบร้อยเช้าแล้วครับผมเดี๋ยวดูซิว่าอุ๊ยตรงนี้มีหมาป่าครับผมต้องกำจัดโจ้ตึกอือหืออ่าตอนนี้เราได้ในส่วนของคริสตัลมาแล้วใช่ไหมแล้วก็นี่ไงเราครับไอ้เจ้านี้ได้นะครับผมเครื่องวิเคราะห์ข้อมูลมันคืออีหยัง อันนี้ต้องใช้ไม้กระดานอันนี้เรามียังวะอันนี้เป็นทั่งตีเหล็กครับผมทั่งตีเหล็กผมมียังเนี่ยเออยังไม่มีนี่หว่าเออ เฮ้ยงั้นจัดมาเลยครับผมทั่งตีเหล็กก่อนหนึ่งอันแต่ว่าต้องใช้ไม้กระดานนะฮะเออไม้กระดานไม้กระดานอยู่ในนี้มีหรือเปล่าปั๊บ นี่ไงไม้กระดานเรามีอยู่สิบเจ็ดนะฮะ ปึ๊บนี่ปั๊บทั่งตีเหล็กทั่งตีเหล็กอันนี้จัดมานี่เอาวางไว้ใกล้กันแบบนี้นะฮะแล้วก็ทำทางเดินไว้นิดนึงอะไรประมาณนี้อ่ะช่วยแป๊บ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 อ่ะอย่างนี้ดีกว่าโอเค นี่ทั่งตีเหล็กเนี่ยดูซิอ่าทั่งตีเหล็กนี่มันเอาไว้อัปเกรดพวกอาวุธนะครับผมเห็นปะจากสิบสามบวกสิบห้า แต่ว่าเราต้องใช้หินปูนสิบครับผมเฮ้ยอันนี้ก็ อืมเจ๋งอยู่นะ เฮ้ยแต่ว่าผมไม่อัปเกรดดีกว่าวะจะอัปเกรดทำไมวะสู้ผมครับดาบที่ดีที่สุดในเกมนะครับผมแล้วค่อยอัปเกรดดีกว่ามันน่าจะ work กว่าไหมงั้นไอ้ตรงนี้เอาไว้ก่อนละกันนะครับผมเฮ้ยมันไม่ใช่แนวของเราอะฮะต่อไปก็ครับในส่วนของเครื่องวิเคราะห์นะครับผมไม่รู้มันคืออะไร แต่ว่ามันต้องดีอย่างแน่นอนอ่าแชปแป๊บนี่เอาวางไว้ตรงนี้ละกัน อ่านี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ปั๊บอะไรประมาณนี้แล้วก็ปุ๊บ อืมเขาบอกให้เราใส่ item ลงไปเว้ย อันนี้เป็นเลเวลหนึ่งอ๋อมันน่าจะเกี่ยวพันกับตรงนี้แน่ๆเลยครับผมอ่าเนี่ยทักษะการ craft อะไรต่างๆนะครับผมเนี่ยตรงระดับโลกนะครับผมนี่ไงอันนี้เลเวลสองใช่ไหมแล้วต้องเอาพวกเศษวัสดุต่างๆนะครับผมมาปลดล็อกเลเวลตรงนี้เว้ยเพื่อปลดล็อกในส่วนของสิ่งก่อสร้างใหม่ๆครับผมอันนี้อะไรวะ เฮ้ยอันนี้ดีครับผมในส่วนนี้นะครับผมมันจะทำให้เราสามารถที่จะฟาร์มหินอยู่กับบ้านได้แบบสบายๆเลยนะฮะเอ้ยโดยใช้หุ่นยนต์นะครับผมเป็นคนฟาร์มอันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้เป็นกองฟืนนะครับผมมันจะทำให้เราได้ไม้นะฮะอันนี้คือเรา craft ได้เลยนะเว้ยแต่ว่าในส่วนนี้มันจะไม่ได้ปลดล็อกเว้ยอันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็น portal ใช่ไหมเป็นแท่น warp ครับผม เฮ้ยอันนี้ก็สำคัญนะเนี่ยอันนี้ก็คือเตาหลอมเหล็กเตาหลอมเหล็กแต่ว่าเรายังไม่มีเหล็กครับผมเอ้ยทำยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวซิว่าด้านล่างมีอะไรบ้างครับผมผมอยากได้แบบเฮ้ยจุดเก็บเหล็กอันนี้ไงแร่ทองแดงโอ้โหต้องเวลแปดขึ้นไปครับให้ตายเถอะเฮ้ยผมจะต้องหาวัสดุอะไรมาใส่ตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนปึ๊บ มาขนมาเลยครับผมมีอะไรก็ขนมาให้หมดปั๊บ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 เอาวัสดุที่มันแบบหาง่ายๆครับผมเอออย่างเช่น กระดูกกับเห็ดอะไรประมาณนี้นะเออที่มันหาง่ายอ่ะอันนี้มาใส่ตรงนี้ครับผมเครื่องวิเคราะห์แล้วเราก็เอาเห็ดสามสิบของเรานะครับผมใส่ไป ปุ๊บเบลสองครับผมทีนี้มันก็จะปลดล็อกสิ่งก่อสร้างใหม่เข้ามาไหนดูซินี่ไงเห็นปะก็คือเราต้องเอาวัสดุอะไรก็ได้ครับผมที่อยู่ในบ้านเราอ่ะแบบปลดล็อกไปเรื่อยๆครับผมอ่าทีนี้ก็จะได้ในส่วนของเตาหลอมเหล็กเพิ่มเติมมาเลยนะฮะตรงนี้เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งเอาแค่นี้ก่อนละกันเนาะเออมีเตาหลอมเหล็กแต่ว่าเรายังไม่มีเหล็กให้หลอมเลยเฮ้ยเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเรามาขยายบ้านเราดีกว่ารู้สึกว่าจะคับแคบนะครับผมช่วงนี้อ่ะไปไปเฮ้ยต้องหาคนมาทำอาหารก่อน แป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ยแกมาทำอาหารให้ฉันหน่อยซิอ่านี่ไปที่โหมดการฝีมือนะครับผมกดอัปโหลดมาเลยแล้วก็ไปที่หม้ออาหารปุ๊บ ตกลงนะฮะปั๊บแล้วก็ไปที่กล่องใส่เนื้ออ่านี่กล่องใส่เนื้อแล้วก็เอามาใส่ใน storage แบบนี้แชวบกดตกลงเพ อ่าทีนี้ก็จะมีคนทำอาหารให้เราแล้วนะเยี่ยมไปเลย อ่าในระหว่างนี้นะครับผมผมก็จะทำการขยายบ้านก่อนอ่ากดตัว บี นะครับผมแล้วก็สร้างเป็นพื้นบ้านมาอ่าใช้ไม้เท่าไหร่ไม้หนึ่งนะฮะ อ่าเติมครับผม ขยายให้มันใหญ่ขึ้นจึ๊บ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 นี่อ่ะ ปั๊บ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  ขยายให้มันใหญ่เออมันจะได้แบบมีพื้นที่ใช้สอยแบบเยอะๆหน่อยนะปั๊บ นี่อ่ะ ขยายครับผม ขยายไป ขยาย ขยายขยาย โอเคเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะอ่าต่อไปก็เดี๋ยวดูซิว่าสิ่งที่เราก่อสร้างได้ขึ้นมาใหม่นะครับผมนี่ก็คือจุด teleport นะฮะอันนี้ มันต้องมีปะ อันนี้มันต้อง teleport ยังไงครับผมมันต้องสร้างที่บ้านเราหรือว่าไปสร้างที่อื่นอันนี้ผมไม่มั่นใจนะฮะเราอาจจะต้องสร้างบ้านเราอันนึงแล้วก็สร้างที่อื่นไว้อันนึงหรือเปล่าอันนี้มันใช้ชิ้นส่วนแมลงแค่ห้าเองครับผมเพราะฉะนั้นก็เอาลองสร้างเลยดีครับผมนี่ไง ตรงนี้ได้ไหม เฮ้ยตรงนี้ก็ได้นะ เออว่ะ เฮ้ยงั้นผมสร้างตรงนี้ดีกว่าเออเท่ดีเท่ดีนี่เอาไว้หลังรูปปั้นเลยได้ไหม เอ๊ะตรงนี้เหรอ อืมเฮ้ยผมว่าเราน่าจะต้องไปสร้างที่อื่นแน่เลย อ่ะลองวางก่อนวางได้นะฮะ แล้วก็ วาร์ปไปไหนอ่ะอ๋อมันจะวาร์ปกลับบ้าน แปลว่าเราจะต้องเดินทางไปไกลๆไว้แล้วก็สร้างสิ่งนี้ไว้นะครับผมไปที่อื่น อ่ะเรากดรื้อได้ฮะอ่ะกดลบได้ครับผมเยี่ยมไปเลยเฮ้ยอย่างนี้สบายครับผมเวลาเราเดินทางไปไกลนะครับผมจะได้แบบไม่ต้องวิ่งตีนแตกกลับบ้านนะครับผม <laughs> ดีดีดีอันนี้ดีมากอันนี้คืออะไรครับผมอันนี้ต้องใช้นี่ครับผมไอ้แก่นหินโหนกนะครับผมมันคืออะไรว่าแก่นหินโหนก <laughs> เออ ไหนดูซิแล้วมัน craft ยังไงเนี่ยไอ้แก่นหินโหนกเดี๋ยวผมหาดูก่อนฮะตรงนี้ก็ craft ไม่ได้ที่โต๊ะ craft ก็ craft ไม่ได้นะครับผมแก่นหินโหนก หรือว่าต้อง craft ตรงนี้ตรงนี้ก็ craft ไม่ได้นะ ถ้าเราสร้างสิ่งนี้นะครับผมเราแทบไม่ต้องออกไปฟาร์มหินเลยนะครับผมคล้ายๆกับเกม Power ก็ผมต้องจำกันได้นะคือเราสร้างมาปุ๊บมันจะมีเหมืองอยู่ที่บ้านเราเลยว่าอะไรพวกหุ่นยนต์มันก็จะมาตอกเหมืองตอกเหมืองตอกเหมืองตรงนี้นะครับผมแล้วก็เอาไปเก็บไว้ที่ storage ให้บ้านเรานะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้น่าสนใจมากๆครับผมอ่างั้นเราสร้างตรงนี้ก่อนละกันเอ้ยอันนี้ต้องใช้แร่ทองแดง ตกลงนี่เราจะสร้างอะไรไม่ได้เลยสักอย่างใช่ไหมเนี่ย <laughs> อ่ะปั๊บไหนดูดิ มีอะไรแปลกๆหรือเปล่าผมต้องไปหาแร่ทองแดงก่อนครับผมเนี่ยหลักๆต้องไปหาแร่ทองแดงก่อนเลยที่แน่ๆฮะเราอาจจะต้องเดินทางไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งเพื่อหาแร่ทองแดงแล้วก็ไปหาเจ้าแก่นหินโหนกนะครับผมมันคืออะไรครับผม <laughs> แต่ว่าตอนนี้ผมต้องสร้างไอ้จุดศูนย์กลางหมู่บ้านแบบนี้ครับผมอีกหนึ่งอันเอ๊ะเดี๋ยวกันนะผมจำได้ว่าตรงนี้มันสร้างได้นี่หว่ากด E นะฮะนี่ไงเห็นปะนี่สร้างหุ่นยนต์ได้โดยการนะครับผมใช้ชิ้นส่วนแมลงเห็นปะสร้างเพิ่มอีกหนึ่งตัวแต่ว่าตอนนี้ผมมีอยู่สองตัวก็พอแล้วก็ผมงานบ้านเรามันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะตอนแรกนี่ไงจุดศูนย์กลางหมู่บ้านอันนี้เรากดซื้อได้เลยครับผมแต่ว่าต้องใช้แผ่นดิสนะถ้าเรามีตรงนี้นะครับผมเราก็สามารถที่จะสร้างหมู่บ้านได้อีกหนึ่งหมู่บ้านนะครับผมเอ้ยผมว่าว่าเราก็ซื้อเลยดีกว่าไหมเออซื้อไปเลยครับผมแต่ว่าจะใช้ไม่ใช้ก็อีกเรื่องนึงนี่เอาแผ่นดิสมาหนึ่งอันแล้วก็ซื้อมาเลยครับผมนี่สัญลักษณ์ประจำเมืองชแวบเรียบร้อยไหนมีอะไรแปลกๆหรือเปล่า เฮ้ยอันนี้ก็คือสัญลักษณ์ประจำเมืองขั้นที่สามนะครับผมอันนี้คือเมืองที่สามนะฮะนี่ทีนี้เราก็สามารถที่จะสร้างเมืองที่สองได้ครับผมอีกหนึ่งเมืองแต่ว่าเราต้องเอาสิ่งนี้นะครับผมไปคราฟกดตัว B ก่อนนี่ต้องใช้ไม้ประมาณยี่สิบห้านะฮะพอเราสร้างปุ๊บเราก็เอาไปวางไว้ที่ไหนก็ได้เลยประมาณนี้นะแต่ว่าตอนนี้ ทำเมืองเดียวก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่อยากทำหลายเมืองเดี๋ยวเราออกไปตามหาแร่เหล็กกันดีกว่าเออกดแผนที่นะฮะตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับผมผมจะลองวิ่งลงใต้ไปดูนะครับผมดูสิว่าด้านใต้นี่มันจะมีอะไรบ้างนะครับผมอ่าตรงนี้เหรอ วิ่งลงใต้แบบยาวๆเลยนะครับผมไป ยาวๆเลยครับผมอ่ะขึ้นตรงนี้ก่อนจึ๊บโอ้มาเป็นพวนเลยเฮ้ยติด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 อ้อย ไม่แตกนะไม่แตกนะครับผม อ่ะไม่แตกนะฮะอะโชเทโชเรียบร้อย มา เก็บทรัพยากรมาให้หมด มีหรือเปล่าข้างบน จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โหอยู่กันเยอะอยู่กันเยอะ หมาป่าสีขาว สีขาวหรือสีอะไรก็ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว นี่ ผลึกสีแดงครับผมต้องกำจัดมันซะผลึกแห่งความชั่วร้ายนี่แน่ทุบมันอีกทีหนึ่งโจเฮ้ยอันนี้เหนียว นี่แน่แต่ครับผม แล้วก็ขโมยของปึ๊บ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 นี่ได้มาสองเม็ดแล้วได้มาสองเม็ดแล้วครับผมทีนี้ก็สามารถที่จะอัญเชิญบอสได้แล้วนะ ไปไปไปกลับกันดีกว่า ใช่ไหม เออเดี๋ยวกันนะผมมาจากตรงไหนวะเนี่ยผมลืมไปแล้ว อันนู้นคือดินแดนทะเลทรายใช่ไหม อ๋อเราลงใต้ไปเรื่อยลงใต้ไปเรื่อยครับผม ตรงนี้เดี๋ยวกันนะมาตรงนี้ อันนี้บ้านเรา อ่ะลงใต้ลงใต้ครับผมลงใต้อย่าวอกแวกอย่าวอกแวกครับผมเรามีภารกิจอันยิ่งใหญ่อยู่เราต้องไปหาทรัพยากรแร่เหล็กนะฮะ อันนี้สวัสดีครับผมอะโจะไม่โดนอีกต่างหากปะโถ อะโจะเฮ้ยกระจรศักดิ์อย่ายืนบื้อดิครับผมช่วยยิงหน่อยเออ มาปุ๊บเดี๋ยวผมดูกระจรศักดิ์ได้ level up ยังเฮ้ยกระจรศักดิ์มีสอง point ว่ะ นี่ up damage ให้กระจรศักดิ์จัดไป มันมันใช่ทะเลทรายป่ะเนี่ยมันดูเถื่อนๆยังไงไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ มันจะต้องมีแร่อะไรที่มันแปลกๆป่ะแล้วนะ และไอ้แก่นหินโหนกเนี่ยมันจะไปหาได้จากตรงไหนเนี่ยไอ้แก่นหินโหนก แป๊บหนึ่งหุย มีฐานทัพอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้โอ้ยงู งูพิษงูพิษน่ากลัวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน งูจงอาง เดี๋ยวก่อนมันมันจะพ่นอะไรไหมมันต้องพ่นอยู่แล้วลักษณะเนี้ย จงอางเหรอนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง จงอางเหรอครับจงอางเหรอครับ เอ้ยได้งามันมาครับผมอุ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะกอบบินกอบบิน ไอ้กอบบินเด็กน้อย เล่นหนังกระติกเหรอมันอันตรายเฮ้ยได้ขนไก่ขนนกมานะฮะแล้วก็มีกล้วยด้วยอุ้ยดีอ่ากล้วยนั้นมีประโยชน์เฮ้ยตรงนี้เป็นฐานทัพครับผมเป็นฐานทัพของศัตรูซึ่ง จะเข้าดีไหมอะ ยังไม่เข้าดีกว่าอ้อมๆไปก่อน คือตอนนี้นะครับผมเรามีจุดประสงค์คือเราต้องหาทรัพยากรแร่เหล็กเว้ยเฮ้ยอันนี้เปล่าแร่เหล็กนี่ไง นี่ไง อยู่ในฐานทัพของกอบบินนะครับโอ้โหอย่าบอกนะว่า เฮ้ยแล้วก็สร้าง portal มาก่อนดีวะใช่ไหม มีเต่ากระดองใหญ่ๆ กระดองหนามด้วยนะ เต่าสไปซ์อะ โจโหโหอุ้ย โจโหมาเดเออจัดการมันซะ มา โจโหเทเรียบร้อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจ ไอ้นี่ เนื้อความแข็งแกร่งคืออะไรวะ อะไรคือเนื้อความแข็งแกร่งแล้วเนื้อปกติมันไม่แข็งแกร่งหรือไงเฮ้ยโชว์ไอ้เสียงผมเริ่มแหบอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยตายเถอะอ่ะไม่เป็นไรครับผม มา โจเจ๊โจเจ๊อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันตกอุ้ยอุ้ยตบตายนะเนี่ย ทำเล่นไป อู้ตบแรงเหมือนกันนะ เฮ้ยแถวนี้อันตรายครับอันตรายอันตรายไปยิ่งยวด คือนอกจากตรงนี้มันจะไม่มีแหล่งฟาร์มแร่ตรงอื่นแล้วหรือวะเดี๋ยวก่อนนะผมขอดูก่อนปึ๊บเออเดี๋ยวผมต้องอ่ะอัพเลือดซะหน่อยปึ๊บกินไก่กินไก่ครับผม แล้วก็ เดี๋ยวผมจะลองไปสำรวจตรงอื่นก่อนดีกว่ามั้ยแล้วค่อยกลับมาตรงนี้นะฮะถ้ามันไม่มีแร่ให้เราฟาร์มจริงๆนะครับผมเราอาจจะต้องกลับมาถล่มค่ายกอบบินตรงนี้นะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากลับมานะจ๊ะ <laughs> ขอไปดูก่อนปุ๊บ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  อันนี้ตัวอะไรอ่ะเฮ้ย มีกอบบินตัวเล็กครับผมไอ้นี่มันชอบขโมยของแน่ๆเลยฮะ นี่ไง เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะแถวนี้ก็อันตรายนะเนี่ย เฮ้ยเริ่มตกกลางคืนแล้ว โอ้โหมีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ่ะนี่เราเดินทางลงใต้มาเรื่อยเลยนะครับผมลงใต้ดิลงใต้เออลงใต้ เจอตัวอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ อุ้ยแล้วก็มีฐานทัพอะไรเต็มไปหมดอุ้ยนี่ไงอ๋อมันก็มีแร่ให้เราฟาร์ม เออ เฮ้ย ระวังครับผม จุ๊บจุ๊บหลบให้ดีหลบให้ดีหลบให้ดี อ่ะ อะจุ๊บโจ อุ้ยระวังระวังเฮ้ มันสามารถที่จะยิงหนังสติ๊กติดพิษได้ครับผมอันตรายโคตร ระวังกระจรศักดิ์จะมาช่วยแกแล้ว อ่ะก็บินแตกไปแล้วฮะ ไอไอเต่านี่แหละไอเต่านี่แม่งหนังเหนียว เฮ้ยโชเทะ โชเทะอีแน่มาเด้ โชเทะ อ่าเรียบร้อยครับผมเดี้ยง นี่ไงมันมีแร่ให้ฟาร์มนะฮะ เออเฮ้ยผมว่าเราหาทำเลแล้วเราก็วาง portal แถวนี้ดีกว่าไหมเออมากระจรศักดิ์ว่าแล้วก็จัดเลยฮะทุบเลยโลหะมาแล้วจ้า แร่โลหะ มานี่ฮะฉันอยากได้สิ่งนี้มานานแล้วอโชเชอโชเชและไอ้แก่นหินโหนกนี่มันเอามาจากตรงไหนเนี่ยไอ้แก่นหินโหนกเนี่ยอ่ะเก็บก่อนเก็บก่อน อาจารย์ไม่ไม่มีใครโดนเลย <laughs> เคท่าเท่ซะเปล่าอะโชอ่ะเสร็จไปหนึ่ง เต่าไม่กลัวโอ๊ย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  โอ้โหไม่ทุบทุบรอยเลยเหรอทุบรอยเลยเหรอ โอเค ทีนี้นะเฮ้ย มา นี่ฮะก้อนแร่ทั้งหมดก็เป็นของข้าอันนี้เป็น แร่ทองแดงเออ นี่เก็บมาแร่ทองแดงในกล่องมีนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นแร่ทองแดงฮะเยี่ยมไปเลย มาเก็บมาก่อนจุ๊บจุ๊บจุ๊บอันนี้กดทำลายได้ไหมหมู่บ้านมันเนี่ย โช โชโชโช โชโช โชทำลายได้ป่าวะ เอ้ยอย่ามันจะเกิดมาใหม่หรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะครับผมมันทำลายได้หรือเปล่าแต่เห็นแล้วมันหมั่นไส้ครับผมไม่ได้นี่ไหนนี่ไหน ไม่น่าจะทำลายได้นะผมว่านะอ่ะไปนิดไปนิดไปนิดครับผมไปนิดอ่าปุ๊บลองกินเบอร์รี่ได้ไหม อ๋อมันกินหลายอย่างได้ครับผมคือมันต้องกินให้มันหลากหลายนะไม่ได้ว่ากินแต่เนื้ออย่างเดียวนะกินเบอร์รี่บ้างกินกล้วยบ้างอะไรประมาณนี้นะนี่ไง สังเกตนะครับผมตรงช่องอาหารมันจะมีสามช่องอ่ะคือถ้าเรากินอย่างเดียวมันจะมีการ regen เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นเราต้องกินหลากหลายเออนี่กินกล้วยด้วยเลือดมันจะเพิ่มใบขึ้นอะไรแบบนี้โอ้มันอย่างนี้นี่เอง เออเนี่ยตรงเนี้ยแถวนี้ก็น่าจะดีอยู่นะทำเป็นเมืองใหม่ เออปุ๊บ ฝั่งนู้นก็มีอุ้ยตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะแล้วก็มีงูจงอาง งูจงอางเหรอ เฮ้ยอย่านะแกจะพ่นพิษใช่ไหมฉันรู้ โอ้ย ตี มาเด้ อะโจโจ โอ้ยมันพุ่งใส่เราเว้ย นี่แน่มาเด้อุ้ยอุ้ยอุ้ยแค่แค่แค่เดี๋ยวติดพิษเดี๋ยวติดพิษ นี่แน่ เรียบร้อยครับ นี่ เอาไงดีวะ อืมอุ้ยตัวอะไรตัวอะไรว่ายน้ำข้ามมา แป๊บหนึ่ง เออมาสิไหนดูดิ มันจะแน่สักแค่ไหน มันจะแน่สักแค่ไหนอุ้ย เหนียวเหมือนกันนะทำเล่นไปหนังเหนียวเหมือนกันนะ นี่แน่หุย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 เราจะตายเอานะ เราจะตายนะอุ้ยอุ้ยติดพิษติดพิษโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ เฮ้ยเราไม่จะติดพิษ โอ้ยเดี๋ยวก่อน ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยกระจรศักดิ์สู้ๆเฮ้ยให้กระจรศักดิ์ไฟครับผมกูไม่ไฟแล้วกูจะตาย ไม่มีพิษครับไอตัวนี้อ่ะนี่ครับผม นี่ เยลลี่ได้เยลลี่มานะฮะ เอ๊ะผมว่าดินแดนตรงนี้ก็ น่าสนใจนะเออ สร้างหมู่บ้านตรงนี้ได้ไหม มันจะมีใครมารบกวนหรือเปล่าอ่ะลองกดสร้างดูแล้วกันนะครับผมถ้าหากว่ามันไม่ดีก็ย้ายใหม่ได้นะฮะ มากดไปที่ตัว B กดสร้างหมู่บ้านเฮ้ยต้องการไม้ฮะเดี๋ยวผมขอไปตัดไม้ก่อนอ่ากดตัว G กดตัว G นะครับผมแล้วก็ให้กระจรศักดิ์นะครับผมไปตัดไม้ก่อน ปั๊บมามาช่วยกันตัดไม้ก่อนนะกระจรศักดิ์ ไปลุยเนี่ยแถวนี้ไม้เยอะแยะ ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน โชะเชะอ่ะปั๊บปั๊บ มาตัดไม้ก่อนกระจรศักดิ์ช่วยตัดไม้เลยเด้เอ้ยเดี๋ยวลองข้ามไปฝั่งนู้นเด้ เออพวกเอาอีกแล้วหาเรื่องเดินทางไปเรื่อยเลยเรา อุ้ย อุ้ยอันนี้ป่าสยุมกึ๋ย <laughs> กลับก่อนกลับก่อนมันมี มันมีม่านหมอก เอ้ยอยู่ไม่ได้ครับผมเห็นแล้วมันน่ากลัว มันคือป่าฮาโลวีนนะครับผมโอ้โหสมชื่อเลยโอ้โอ้งูจงอางเฮ้ย มามามา จงอาง จงอาง เฮ้ยเอามาโกเลมลองดีไหม เออ ไอ้มันจิกเรามันจิกเราลองโกเลมก่อนลองก้อนหินลองเอาธนูยิงฮะ โหไม่แน่นนะฮะบอกว่าเลยว่าแน่นมากโกเลมแน่นมาก เออ เอาไงผมกลัวแบบตู้มอุ้ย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 แค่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  เอาอย่างนั้นเลยเหรอเอาโอ้โหกระจรศักดิ์กูตายแน่ เดี๋ยวก่อนนะ กระจรศักดิ์ระวังฉันมาช่วยแล้ว อะโช โอ้ยโอ้โหเลิกเลยแบบนี้กูไปแล้วกูไปอยู่แล้ว อ่ะเนี่ยฮะอยู่แถวๆนี้นะครับเฮ้ยอย่าตามมันนะเว้ยโกเลม เออเนี่ยเพราะว่าตรงเนี้ยเหมาะสุดละ เหมาะสุด เนี่ยเป็นพื้นที่ที่มันเรียบๆนะครับผมน่าจะเหมาะสุดสำหรับการสร้างตัวสุดแล้วล่ะ <laughs> โกเลมไม่ต้องตามกูมานะตามมะ ไม่ตามไม่ตามครับผมมันซื่อบื้อเอาตรงนี้แล้วกัน มาเราน่าจะพอแล้วครับผมสำหรับการสร้างสาขาใหม่ของเรา นี่ตรงนี้ได้ไหม ขยับมาตรงนี้นิดนึง เอออย่างนี้ดีกว่ามันจะได้แบบพื้นที่ใช้สอยได้เยอะนะฮะ แล้วเราก็จะทำเป็นที่ warp ที่ warp teleport ครับผม teleport นี่เอาไว้ตรงนี่ดีกว่า นี่ฮะตรงป่า ทางเข้าป่าฮาโลวีนนะครับผม ปึ๊บอันนี้คือถ้าเราเข้าไปปุ๊บคือกลับบ้านเลยนะฮะ เราก็ต้องมีแคมป์ไฟหนึ่งอันใช่ไหม อ่ะตั้งไว้ตรงนี้ ปึ๊บ โอเค อืมอืม อืมถ้าเราตั้งจุดเกิดตรงนี้ปุ๊บถ้าเราเข้าจุด warp มันจะมาเกิดตรงนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจ อ่ะ เอา เอาที่ warp ผมไปไหนอะที่ warp ผมสร้างเมื่อกี้มันไปไหนอะหรือว่ามันใช้ได้แป๊บเดียววะ อ๋อมันน่าจะใช้ได้แป๊บเดียวเว้ยใช้สำหรับในการ warp กลับบ้านอะไรประมาณนี้นะคือมันมันมีเวลาจำกัดไว้ที่ warp เนี่ยไม่ใช่ว่าแบบมันสร้างแล้วมันจะอยู่ได้ตลอดนะเว้ย ปึ๊บเกิดไหนนั่นไงกูว่าแล้วยาวเหยียดเลยคราวนี้ <laughs> ไม่น่าไปเช็คตรงนี้เลยเฮ้ยถ้าเราทำลายอันนี้ทิ้งล่ะ มันน่าจะไปเกิดตรงที่เดิมใช่ไหม อ่ะลองดูลองดูครับผม ทำลาย <laughs> เราทำลายกองไฟทิ้งก่อน เห็นว่าไอตัว teleport มันไม่ได้อยู่ตลอดไปเว้ยเออมันใช้ได้แบบชั่วครั้งชั่วคราว อ่ะปุ๊บ ช่วยแมป อ่ากลับบ้านอย่างปลอดภัยครับผมแบบนี้โอเคมากเลยแล้วเราก็เหล็กที่เราฟาร์มมาได้นะครับผมเอามาหลอมอ่าเรามีเหล็กอยู่กี่อันครับผมมีอยู่สิบแปดอันฮะเดี๋ยวเราไปใส่กล่องดีกว่าแล้วก็แล้วก็ให้พวกบรรดาหุ่นยนต์คนนั้นผมเป็นคนหลอมนะครับผม ไหนดูซิถ้าเรามีเหล็กแล้วจะเอามาทำอะไรกันดีอุ้ยนี่ไง หอกครับผมพลังโจมตีสิบห้าดาบนี้พลังโจมตีสิบเก้าโอ้โหนิดหน่อยนะครับผมประมาณห้าร้อย golem core golem core น่าจะได้จาก golem ตัวเมื่อกี้แน่ๆเลยผมว่านะ แล้วก็มีพวกชุดต่างๆนะครับผมป้องกันหกป้องกันแปด เออเฮ้ย แผ่นหินแผ่นหินนี่มัน craft ยังไงก่อน เฮ้ยอันนี้เราก็ต้องใช้นะเนี่ยขวานครับผมไว้ตัดต้นไม้นะฮะจะตัดต้นไม้ได้แรงมากขึ้นเลยนะ อันนี้ธนูธนูนี่แบบบอกตรงๆเลยครับผมแทบไม่ค่อยได้ใช้เลย มันจะขึ้นน้อยนะครับผมพวกผลไม้แต่ว่ามันก็ขึ้นนะฮะอ่ะเอามาแปลงปุ๊บ ไหนดูซิ ในกล่องเรามีอะไรบ้างฮะ ปั๊บอะไรที่มันแบบเอามาแปลงได้บ้างวะ ไอ้นี่ต้องเอาเก็บเอาไว้แน่ๆพวกเนี้ยพวกคริสตงคริสตัลเนี่ยของดีๆทั้งนั้น กระดูกเฮ้ยกระดูกเราได้เยอะเหมือนกันนะเราไปไฟกับพวกเออสัตว์ประหลาดเยอะเอากระดูกไปวิจัยดีกว่า นี่ ปั๊บ อ่ะใส่ไป ปึ้งเป็นเลเวลสามแล้วครับผม ทีนี้เราก็จะปลดล็อกนะครับผมอ่าการ craft ของใหม่ๆเข้ามา นี่เลเวลสามครับผมก็จะมีแกมมี่สามนะครับผมแล้วก็โต๊ะทำครัวถังเก็บน้ำ แล้วก็พวกกล่องต่างๆนะฮะ โต๊ะทำครัวเหรอ นี่ไงมีโต๊ะทำครัว อันนี้ต้องใช้หินตัดนะฮะเฮ้ยผมอยากได้สิ่งนี้มากแต่ไอ้แกนหินโหนกนะครับผมมันได้จากตรงไหนไอ้แกนหินโหนกนะฮะหรือว่า เราต้องขึ้นเหนือวะใช่ไหมเวลาลงใต้นะครับผมไปเขตล้อด้วยเศษโลหะถ้าเราขึ้นเหนืออาจจะได้พวกแกนหินโหนกก็ได้นะเอออันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะฮะก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้หรือว่าอยากให้เล่นต่อยังไงนะฮะยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันอ่าแล้วก็ชอบไม่ชอบเกมนี้ยังไงนะครับผมยังไงก็ฝากกันคอมเมนต์นะครับผมใต้คลิปนะครับผมขอรับกระเดิมเมนเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย